จังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมผลดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้การป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเอง ที่ห้องประชุมชั้น สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นางศิวพร จั่วสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายธฤต สำราญเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมเป็นประธานในการประชุมติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้การป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเองครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม โดยมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมรวมทั้งตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่าสถานการณ์ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย สาธารณรัฐประชาชนจีน และองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ เนื่องจากเชื้อไวรัสดังกล่าวได้มีการแพร่ระบาดไปยังประเทศต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ผลการสรุปการประชุมดังกล่าว จังหวัดสมุทรปราการได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้การป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเอง โดยจัดให้มีการฝึกอบรมทีมวิทยากรหรือครูจากบุคลากรในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม กลุ่มสตรีจิตอาสา และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการดังกล่าวต่อไป
โอนเงินลงไปที่ท้องถิ่นทุกแห่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอนไปแล้วก็เมื่อเงินเข้าไปเนี่ยเราโอนเป็นก็ เนื่องจากดูเม็ดเงินแล้วเนี่ยเงิน เงินก็อยู่ในวงเงินที่สามารถให้ให้มาร่วมร่วมช่วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าท่านถ้าหากว่าท้องถิ่นใดมีงบประมาณเพียงพอเนี่ยก็สามารถเพิ่มเงินไปในการจัดซื้ออุปกรณ์ ก็เรียนเพื่อทราบครับ
เพิ่มเติมนิดนึง โดยสรุปนะคะ คือเดี๋ยวพี่สรุปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ในก็คือสรุปง่ายสร้างครูกอนะคะ แต่หลายที่ก็ยังไม่ดำเนินการยังไม่ แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้เราเข้าสู่โครงการพลังคนไทยร่วมใจการประชุมเนี่ยนะคะ จะมีมีแนวทางปฏิบัติอยู่ในนี้นะคะ ท่านก็ปฏิบัติตามแนวทางนี้แหละนะคะ ว่าให้โอกาสเหมือนอยู่ในวาระการประชุมเหมือนกัน แต่ละท้องถิ่นมีหน้าที่ต้องผลิต
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน